กองเชียร์ปีศาจสารคามครับ ต้องการแต้มเดียวครับตอนนี้แล้วหน้าซ้ายมาเปิดหนึ่งเอาเลยครับบรรจงยกเข้ามาลูกนี้แล้วยังไม่ข้ามครับ สิบเจ็ดต่อยี่สิบครับทีแรกเก่าว่าจะถ่ายนึกว่าจะเกมเลยครับโอ้ยังครับตอนนี้ครับ เอาเลยครับมาวัดหัวจิตหัวใจกันสักหน่อยเลยครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูเกมหน่อยแล้วกันครับ ข้ามกองเชียร์ไปก่อน ข้ามกองเชียร์กันไปก่อนครับ สิบแปดต่อยี่สิบครับ มาดูเกมเสิร์ฟลูกนี้แล้วยังไงมาที่หน้าซ้ายบรรจงยงขึ้นมาลูกนี้เป็นจังหวะยออ้าวแล้วก็ติเกียวมีโอกาสจะได้แต้มนี้กันนครปฐมแล้วก็เรียบร้อยดีครับ เอาเลยครับสิบเก้าต่อยี่สิบครับ ตามขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มครับเข้าใกล้เข้าไปเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้ครับการแข่งขันในเซตที่สองครับเซตที่หนึ่งเนี่ยไปด้านของยางชนะมาครับ เออเออดูครับบรรยากาศกองเชียร์ครับ บรรยากาศกองเชียร์ครับ เอาเลยครับหนึ่งแต้ม เพื่อปิด แมตช์นี้ครับ ยี่สิบต่อสิบเก้าเสิร์ฟมาลูกนี้แล้วยังไงครับเบิร์ดเป็นเอ็ดเบิร์ดจากท้ายคนยกด้วยขวากลับเข้ามาลูกนี้แล้วไกลเพียงจังหวะยอดเอาเลยครับยังอยู่ยังอยู่ไหมแล้วลูกนี้มาแบบนี้แล้วติเกียว ยกด้วยขวาเข้ามาแบบ นี้แล้ว โอ้เป็นลูกโอเวอร์เน็ตครับอาจารย์ครับลูกนี้ครับ เอาเลยครับอาจารย์บอกว่าลูกนี้มันแย่เยอะครับ โอ้เอาเลยครับไปดิวครับผมยี่สิบเท่าครับ เดือดจัดเดือดจัด เอาเลยครับสกอร์ตอนนี้ครับยี่สิบเท่าจะได้ดูเซตที่สามหรือเปล่าแล้วนะขวามาเบอร์นะซ้ายเบอร์หนึ่งยกเข้ามาแบบนี้แล้วมาไทยเสียลูกนี้ครับ ขึ้นได้อีกหนึ่งครั้งครับทางของยางเพียคม กองเชียร์ปีศาจ ดูครับฝั่งนครปฐมเองก็ตึงไม่แพ้กันกับนครปฐมครับ เอาเลยครับมาดูกันต่อครับยี่สิบต่อยี่สิบเอ็ดครับต้องการแต้มเดียวเหมือนเดิมครับ นครปฐมแล้วเสิร์ฟตัดโอ้ เดือดจัดครับ เอาคืนจนได้ก็จะเป็นแดนครับ โอ้โห ตามขึ้นมาเป็นยี่สิบเอ็ดเท่าครับ ยี่สิบเอ็ดเท่ ครับ เกมเสิร์ฟลูกนี้แล้วง่ายๆโอ้แล้วเสิร์ฟเหลืองกันข้างไปครับท่าขอนยาง เอาเลยครับ ปิดแต้มนี้ไม่ได้ครับ มาดูครับว่าเป็นโอกาสที่จะปิดแมตช์ครั้งแรกของนครปฐมครับ ปิดเซตครับพูดผิดขอโทษทีครับนครปฐมต้องปิดเซตครับ ถ้าได้แต้มนี้เนี่ยจะเสมอกันหนึ่งหนึ่งครับ มาดูครับว่าจะสามารถปิดเซตนี้ได้ไหมครับ ยี่สิบสองต่อยี่สิบเอ็ดแล้วยังไงล่ะครับโอ้ ระหว่างนี้ดูกองเชียร์รอครับ ยี่สิบสองเท่าครับ เสิร์ฟมาลูกนี้แล้วยังไงเปิดยังอยู่ไหม แล้วยกเข้าไปโอ้แล้วเต็มบล็อกเลยครับลูกนี้ครับ กลับมาขึ้นนำอีกหนึ่งครั้งครับ โอ้ตัวตึงหนึ่งท่าขอนยางพิทยาคมครับจังหวัดมหาสารคามครับ ดูกองเชียร์ครับ ยี่สิบสองต่อยี่สิบสามครับแต้มเดียวแล้วยังไงกันแล้วทางขวาเปิดเอาเลยครับยกเข้ามาแบบนี้แล้วที่เกี่ยวอยู่ยังอยู่อีกหนึ่งครั้งมีโอกาสจะปิดแมตช์นี้แล้วก็เรียบร้อยดีก็ท่าขอนยางพิทยาคม เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สองต่อศูนย์เซตกับยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสองครับ ดูครับอาจารย์หน่องอาจารย์เต๋าครับ โอ้ต้องบอกว่าตึงทั้งสองทีมครับ นครปฐมเองก็ตึงไม่แพ้กันครับโอ้ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามชมกันจนถึงตอนนี้นะครับผม ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ